วันนี้ค่ะแบบว่า ภาพดาวรับรางวัล
ค่ะ
อะไรกันบ้างคะ
ก็สำหรับวันนี้นะคะงาน Japan Expo นะคะในครั้งที่ 11 ในครั้งนี้นะคะแล้วก็ส่วนหนึ่งของงานนี้ต้องบอกเลยว่าสำหรับงาน Japan Expo Award นะคะซึ่งเป็นรางวัลที่มอบให้กับ บุคคลในวงการนะคะที่มีความเชื่อมโยงระหว่างประเทศไทยกับประเทศญี่ปุ่นนะคะอย่างที่อยู่ตรงนี้นะคะแน่นอนก็เป็นที่รู้จักดีสำหรับ คนญี่ปุ่นนะคะตอนนี้ต้องบอกว่าซอฟต์พาวเวอร์ของบ้านเราเนี่ย สำหรับเรื่องซีรีส์แล้วก็ T-pop ไอดอลน้อง BNK ก็ตามนะคะก็ต้องบอกว่ามาจาก AKB48 เช่นกันที่เคยมาขึ้นเดบิวต์ในงาน Japan Expo หลายๆปีที่แล้วนะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในงานนี้จะเป็นจุด ที่เชื่อมโยงระหว่างประเทศไทยกับประเทศญี่ปุ่นและเราก็อยากจะมอบให้ความสำคัญกับผู้ที่เป็นจุดเชื่อมโยงและทำให้ประเทศญี่ปุ่นรักในประเทศไทยมากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับน้องซีนุนิวบอกเลยได้รับรางวัลอะไรคะ
เป็นรางวัลนักแสดงซีรีส์ไทยยอดเยี่ยมที่
ค่ะ
ไปฉายที่ประเทศญี่ปุ่นครับในประเทศญี่ปุ่น
ค่ะ ค่ะ
ใช่ก็โอ้ยดีใจมากเลยขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณค่ะต้องบอกว่าจริงๆแล้วรางวัลนี้ไม่ใช่ทางเราเป็นผู้เลือกที่เดียวนะคะมาจากคณะกรรมการแล้วก็ ต้องบอกว่าทางสถานทูตญี่ปุ่นด้วยนะคะก็เห็นพ้องเลยว่าเหมาะสมกับรางวัลมากๆค่ะ เอ็ก BNK ได้รับรางวัลอะไรคะ
ก็ได้รับรางวัลศิลปิน หญิงที่ได้เป็นที่รู้จักในประเทศญี่ปุ่นค่ะ ก็ดีใจมากๆค่ะส่วนตัวฮุกกับลูกเกดเองก็ได้ไปทำงานร่วมกับพี่ๆ AKB48 มาเรียบร้อยแล้วในฐานะครบรอบ 20 ปีของ AKB อะค่ะ ก็ทำให้เราได้รู้จักแบบแฟนๆญี่ปุ่นเยอะมากๆค่ะ แล้วก็ยิ่งพอได้ทาง Japan Expo แบบจัดงาน ABC Hour ซึ่งแฟนๆก็ชอบมากๆค่ะ แล้วก็แบบดีใจมากๆที่แบบได้กลับมาร่วมงานกับทาง AKB อีกครั้งค่ะก็ขอบคุณมากๆ
ค่ะ
ก็จริงๆแล้วหนูว่าเหมือนเป็นครั้งแรกเลยค่ะที่ได้มีโอกาสร่วมงานกับ AKB ใช่ไหมคะแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้รางวัลนี้ค่ะแล้วก็รวมถึงแบบขอบคุณแฟนๆด้วยที่สนับสนุนพวกเรา48 Thailand นะคะก็ขอให้สนับสนุนพวกเราตลอดไปนะคะก็ทาง Japan Expo ด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
การเติบโตของศิลปินไทยอะค่ะที่เป็นที่ชื่นชอบในที่ญี่ปุ่นตอนนี้คือยิ่งเพิ่มมากขึ้นนะคะเป็นยังไงบ้าง
คือจริงๆแล้วนี่ต้องบอกว่า T-pop เนี่ยมีมานานแล้วในประเทศญี่ปุ่นนะคะแต่สำหรับการที่มีซีรีส์ไม่ว่าจะเป็น BL หรือ GL มันทำให้คนญี่ปุ่นเนี่ยสามารถเปิดใจรับมากขึ้นง่ายขึ้นในช่วงโควิดเองถ้ามองในมุมที่เป็นแง่บวกเป็น positive เนี่ยก็เป็นโอกาสที่เติบโตของซีรีส์ BL มากๆเลยในประเทศญี่ปุ่นนะคะและตอนนี้คนญี่ปุ่นเองเนี่ยก็ทั้งรัก ในการที่จะเรียนรู้ภาษาไทยผ่านซีรีส์เพราะเขาอยากรู้ว่าศิลปินที่เขาชอบนักแสดงที่เขาชอบเนี่ยคือพูดอะไรแล้วเวลามีโอกาสมาทำ fan meeting อย่างสองท่านนี้ก็คือไปทำ fan meeting ที่ญี่ปุ่น กี่ครั้งแล้ว
บ่อยมากโอ้โห
บอกเลย
ถ้านับแบบ4-5 ปีที่ผ่านมาก็น่าจะเกือบ10ได้แล้วครับ
เนี่ย10 ครั้งนี่ต้องถือว่าเยอะมากๆสำหรับนักแสดงที่เป็น BL ที่ ไปเติบโตในประเทศญี่ปุ่นนะคะ ก็ถือว่าจริงๆแล้วมันเป็นจุดที่เชื่อมโยงมากๆเลย แล้วก็ ยิ่งทุกวันนี้เนี่ยศิลปินหรือนักแสดงไทยเนี่ยไปเปิดตลาดในการทำ fan meeting ที่ประเทศญี่ปุ่นนี่ค่อนข้างเยอะมาก ต้องบอกว่าทุกเดือนตอนนี้มี fan meet เกิดขึ้นในประเทศญี่ปุ่นทั่วประเทศด้วยซ้ำไม่ใช่แค่ที่โตเกียวนะ ค่ะ
ก็แสดงว่าแบบถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์กันหมดเลยไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
มองว่าปีนี้จะเติบโตมากน้อยแค่ไหนคะสำหรับปีนี้
ตอนนี้ BL ต้องบอกเยอะมากนะ ที่เป็น BL ที่ไป บางทีเราเองยังไม่รู้จักหลายเรื่องแต่คนญี่ปุ่นนี่ที่ก็เป็นแฟนคลับจริงๆ เขาแบบมีการเปิดก็ต้องบอกว่าอะไรมี community สำหรับ ซีรีส์คู่ไหนที่เขาชื่นชอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
งั้นเดี๋ยวถามทางน้องพีนิวเนาะเราไปแบบญี่ปุ่นมาน่าจะแบบหลายรอบแล้ว
ครับ
แล้วก็ล่าสุดก็ไป fan meet ด้วยข้ามฟ้าใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างคะพี่เจอ
ครับ ก็นี่เพิ่งกลับมาเลยครับประมาณอาทิตย์ ประมาณหนึ่งอาทิตย์ใช่ครับเพิ่งกลับมาเลยครับไปจัด
สดๆร้อนๆเลยเหรอ
fan meet ซีรีส์ข้ามฟ้าเคียงเธอมาไปกันหกคนครับก็รู้แล้วก็ไปอากาศดีมากไปช่วงอากาศดีพอดีเลยปลายมกราครับไปเจอหิมะด้วยจริงๆรู้สึกว่า
โอ้ ใช่ตอนนี้กำลังดีเลยอ่ะ ค่ะ
ไปกี่ครั้งก็ชอบนะเพราะว่าผมอ่ะคือชอบหลายอย่างของญี่ปุ่นมากไม่ว่าจะเป็นทั้งอนิเมะทั้งเพลงทั้งอาหารแล้วก็เป็นแฟนที่แบบน่ารักเวลาเราไปเจอทุกคนอย่างเงี้ยแฟนๆที่นู่นน่ารักมากเลย
ครับ ก็อย่างที่หนูบอกเลยฮะก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากแล้วก็ขอบคุณแฟนๆชาวญี่ปุ่นมากที่ support ศิลปินไทยซีรีส์ไทยนะครับผมก็หวังว่า The Next Prince จะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ในเมืองไทยก็
ค่ะ
อย่างน้อยเราก็ได้รางวัลมาหนึ่งประเทศแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆนะครับยังไงก็ฝากแฟนๆทุกคน
แน่นอน
support ศิลปินไทยแล้วก็ซีรีส์ BL GL ของไทยด้วยนะครับเพราะว่าทุกคนตั้งใจมากจริงๆนะครับก็ หลังจากนี้ก็คงไปญี่ปุ่นบ่อยเพราะว่าผมชอบมากเหมือนกัน
บ่อยกว่านี้อีกเหรอ
เดี๋ยวเดือนหน้าไปกับครอบครัวอีกครับผม
เอาละเอาละ
แล้วชอบขับรถเองด้วย
อ๋อใช่ที่นั่นขับต้องบอกว่าขับง่ายนะอืม
ขับง่ายขับง่ายขับง่าย
แล้วอย่างพี่ซีแบบว่าแนะนำให้ใครไปเที่ยวที่ไหนบ้างไหมคะถ้าเกิดว่าแฟนไปแบบญี่ปุ่นนะ
อืม
First time เราก็ต้องไปคาวาคุจิโกะนะครับผม
นี่
ผมเคยขับรถเองกับครอบครัวแล้วก็ไปห้า Lake มาแล้ว เคยคิดอยากกางเต็นท์น่ะ
อืม
camping อะไรเงี้ยเพราะอากาศมันดีมากครับ
แคมปิ้งที่นั่นค่ะ
อืม
ทุกคนต้องชอบแน่นอน
เป็นมีต้องแนะนำอาหารโปรดที่ญี่ปุ่น
อาหารเหรอครับเออผม
เอาที่หนูชอบที่สุด
เยอะ มันเยอะมาก
ซาชิมิไง
คือคาวหวานนะได้หมดเลย
กินทุกอย่าง
ซูชิผมแต่ถ้าที่สุดผมน่าชอบซูชิครับแต่ขนมที่นู่นอาหารที่นู่นอร่อยจริงแม้แต่ในร้านสะดวกซื้อทั่วไปอย่างเงี้ยคือโอ้
โอ้ นี่ อืม
my god มีเหมือนพรีเมียมเหมือนเราซื้อในห้างเลยอ่ะ
อืม
ค่ะกับน้องน้องเจดเนาะน่าจะได้เจอกับทาง AKB แล้วได้แบบแนะนำอะไรเขาไหมคะที่ประเทศไทย
ก็จริงๆแล้วพอเขามาประเทศไทยเราก็ได้แบบพาเขาไปที่ออฟฟิศของพวกเราค่ะก็ได้ไปซ้อมเต้นร่วมกัน แล้วก็ได้สอนภาษาไทยเขาไปหนึ่งคำค่ะคือคำว่าเลิศค่ะพร้อมกับท่านี้ค่ะเลิศแล้วก็ตลอดการอยู่ประเทศไทยเขาพูดคำว่าเลิศเป็นร้อยครั้งเลยค่ะ ใช่
อ้าว
เลิศ
มีเลิศอย่างนี้เหรอคะ
เลิศอย่างนี้ตลอดเลยค่ะ
ไอ้เอ๊ะยังไงนะ
ยังไงนะอ๋อเลิศอย่างนี้เหรอ
เลิศ
เลิศ
เลิศเออ
เลิศคือถ้าของฝั่งผมก็จะเป็นสวยมากหล่อมากอยู่อย่างนี้
เออ
โอ้ยฝั่งนี้ก็เลิศ
ขอบคุณที่ชมหนู
ไม่ใช่
อีกทีหนึ่งอะไรนะคะタイと日本、タイ人の日本人会うとどう思うんですか？あ、はい。こういう機会、今回の機会は、君はどう思いますかって。
สำหรับคนญี่ปุ่นนะคะดีใจมากๆนะคะที่คนไทยที่รักประเทศญี่ปุ่นแล้วก็งานแบบนี้ค่ะงานคนไทยเยอะมากๆก็ ที่ขอขอบคุณทุกๆคนที่เขาเรียกอะไรกันเป็นสะพาน
เชื่อมโยงระหว่างประเทศไทย
เชื่อมโยง ประเทศไทยกับญี่ปุ่นค่ะขอให้ขอยาวๆด้วยนะคะ
กับญี่ปุ่น <laughs> โอเค ค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ค่ะ